เตรียมส่งมอบรถกันค่ะ คันนี้ City Hatchback Turbo รุ่น RS สีดำคริสตัลมุก ขออนุญาตน้องหนุ่งหนิงในการรีวิวรถให้ชมกันนะคะ ภายในสีดำเบาะหนัง มีแถบสีแดง ตัดเย็บด้ายสีแดง พวงมาลัยหุ้มหนังสีแดง เพิ่มความสปอร์ตค่ะ หน้าจอเครื่องเสียงขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พวงมาลัยพร้อมมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียง และควบคุม Honda Sensing ค่ะ มาพร้อมมาตรวัด TFT แสดงผลข้อมูล ขอบมาตรวัดมีสีแดงเพิ่มความสปอร์ต เบาะด้านหลังกว้าง พับได้หลายแบบ ทัชไปถึง 4 โหมดเลย รุ่นนี้ไฟหน้าไฟตัดหมอกจะเป็นแบบ LED กระจังหน้าสีดำแบบสปอร์ตค่ะ คันนี้เดือนให้ชุดแต่งรอบคันโมดูโลติดกล้องหน้ารถโมดูโลให้ด้วยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มรอบคัน 60% บานหน้า 40% เป็นฟิล์ม 3M เกรดเซรามิกเคลือบสีและพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยพร้อมส่งมอบแล้วค่ะ ชอบรุ่นนี้ไหมคะ หรืออยากดูรุ่นไหนคอมเมนต์มาหน่อยค่ะ